เบสโนเกียกุมขมับ พ่อแม่ปะทะคารมไม่มียั้งใน Knock Knock Boys บ้านหนุ่มโสดโหมดพร้อมเลิฟ เดินเรื่องมาเกือบถึงโค้งสุดท้ายกันแล้วสำหรับซีรีส์วายเบาสมองปล่อยจอยเวอร์ Knock Knock Boys บ้านหนุ่มโสดโหมดพร้อมเลิฟโปรเจกต์สุดฮีนใจจาก WeTV Original ออกอากาศทาง WeTV ที่สุดความบันเทิงคุณภาพแห่งเอเชีย ผู้ให้บริการแพลตฟอร์มวิดีโอสตรีมมิ่งผ่านแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ชั้นนำของไทย โดยมีบริษัทกองทัพโปรดักชั่นจำกัดรับหน้าที่ production จัดความสนุกเสิร์ฟให้แฟนๆ ได้ชมกันทุกวันพฤหัสบดี 2 ทุ่มตรงทาง WeTV หรือเว็บไซต์ wetv.vip เท่านั้น ใกล้ถึงโค้งสุดท้ายทั้งที่ความสนุกย่อมเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ งานนี้มีโป๊แตกกันทีเดียวเชียวละเพราะอัลมอนด์ โนเกียชินวัตรสมาชิกคนเล็กของบ้าน Knock Knock House ต้องเจอกับเรื่องที่น่าตื่นเต้น เพราะแม่เกดคุณแม่สุดที่รักที่ตั้งใจเดินทางเยี่ยมอัลมอนด์ที่มหาวิทยาลัยแล้วอยากจะไป ที่คอนโดของอัลมอนด์อัลมอนด์ที่ไม่เคยบอกความจริงกับแม่เรื่องที่อยู่บ้านพักรวมกับคนอื่น เลยพยายามที่จะบ่ายเบี่ยงสุดชีวิต โดยมีเพื่อนๆคอยช่วยเหลือ แต่ก็ไม่สำเร็จทำให้อัลมอนด์เลือกที่จะสารภาพความจริงกับแม่ว่า เขานั้นได้อาศัยอยู่ที่บ้านเช่ากับพี่ๆอย่างธันวา เซ้งวิชัย พีค เบสวิทวิน และลาเต้ เจ้านายจิรพัฒน์พอแม่เกดเดินทางมาถึงบ้านก็ได้พบกับพ่อดิลกพ่อของพีคซึ่งเกิดการเข้าใจผิดกันเล็กน้อย ทำให้มีปากเสียงฉกกันมันแบบหยดติ่งเลยล่ะ ทีมงานใช้บ้านน่ารักรักหลังหนึ่งย่านพหลโยธิน ซึ่งเป็นบ้าน location หลักของ Knock Knock House ฉากนี้มีตัวละครเข้ากันหลายคนทั้งเซ้ง พีค ลาเต้ อัลมอนด์ เจน นายากรวิยา รวมทั้งแม่เกดนักแสดงสมทบ และพ่อดิลก นักแสดงสมทบ เข้าฉากซึ่งแต่ละคนก็มี dialogue ที่จะต้องส่งต่อกันในฉากนี้ ผู้กำกับจึงต้องมีการทบทวนกันก่อนถ่ายทำจริง รวมทั้ง position ของแต่ละคนโดยหลังทำการซ้อมเรียบร้อย ผู้กำกับก็สั่งเคลื่อนกล้องโดยเริ่มจากที่แม่เกดอัลมอนด์และลาเต้เดินเข้ามาในบ้านแล้วก็พบกับพีคพ่อของพีคและเจนที่นั่งอยู่ในบ้านพอแม่เกด กับพ่อของพีคเจอหน้ากันก็สาดวาจาใส่กันทันที เรียกได้ว่าไม่ยั้ง นี่บ้านของลูกฉันคุณเข้ามาได้ยังไง โน่นนี่นั่นใส่กันไฟแลบเลยค่ะซึ่งสองนักแสดงก็ทำการ แสดงกันอย่างเต็มที่ โดยมีอัลมอนด์และลาเต้รวมทั้งเจนคอยปรามทั้งสองฝั่ง แต่ดูเหมือนเรื่องราวกำลังจะใหญ่โต ก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาจนทุกคนต้องหยุด ผู้กำกับปล่อยให้นักแสดงใส่อารมณ์กันเต็มที่ แต่ดูเหมือนคนที่นั่งนิ่งและต้องแสดงความอึดอัดมากที่สุด เห็นจะเป็นหนุ่มเบสที่นั่งนิ่งแบบไม่พูดอะไรแต่พอพูดออกมา ทุกคนก็หยุดแล้วมองไปที่เขาซึ่งทำให้สถานการณ์เริ่มคลี่คลาย แต่จะคลี่คลายในรูปแบบไหนต้องไปรอลุ้นกันนะจ๊ะ โดยหนุ่มเบสขอเล่าความรู้สึกในฉากนี้ว่า คือฉากนี้เป็นฉากที่อึดอัดสำหรับผมนะ คือด้วยตัวละครมันกดดันเรื่องพ่ออยู่แล้ว พ่อบังคับให้แต่งงานกับเจนแต่เร ดันไปชอบผู้ชาย แล้วเราก็ไม่กล้าบอกความจริงกับพ่อกลัวพ่อเสียใจแล้วพอคนในบ้านเถียงกันทะเลาะกันแล้วก็เป็นแม่ของอัลมอนด์ด้วยมันก็ยิ่งรู้สึกอึดอัด แล้วเราก็โผล่คำออกไปทำให้ทุกอย่างที่มันอึดอัดคลี่คลายลงแต่ตัวละครมันก็ยังอึดอัดไม่เลิกนะครับเป็นอีกหนึ่งฉากที่ยากเหมือนกันด้วยอารมณ์ ด้วยการแสดงแล้วก็มีคนเข้าฉากหลายคนทำให้เราต้องมีสมาธิกับฉากนี้มากๆก็อยากให้ติดตามและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับติดตามชมฉากนี้ได้ใน Knock Knock Boys บ้านหนุ่มโสดโหมดพร้อมเลิฟวันพฤหัสบดีที่วันที่ 1 สิงหาคม 2567 เวลา 20 นาฬิกาที่แอปพลิเคชัน VTV หรือเว็บไซต์ vtv.vip เท่านั้น สมาชิก VTV VIP ดูล่วงหน้าก่อนใครหนึ่งตอนคลิกเลย